สุดค่ะทุกคนค่ะแม่แตนหรือว่ายายแตนออกมาโพสต์นะคะเตือนสติป้าท่านหนึ่งว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมจะทำอะไรก็คิดให้ดีๆเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะยังไงวันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ฟังและวันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวนะอยู่กับสาวคำพลอยสวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอายจากเหตุการณ์นะคะที่อะไรเกิดอะไรขึ้นสำหรับแม่แตนนะคะหมอลำใจเกินแสนเนาะที่ได้ออกมาโพสต์ว่าเออเตือนสติป้านะคะอย่าทำแบบนี้เพราะว่าทุกคนจะรู้กันว่าตอนนี้นะคะน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยตอนนี้คือกำลังเป็นไวรัลเป็นกระแสแฟนคลับให้การตอบรับทุกฝีก้าวทุกอ่าการเคลื่อนไหวก็ว่าได้สำหรับน้องๆทั้งสองคนค่ะ
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะคืออ่าตั้งแต่พูดพูดเลยเนาะตั้งแต่น้องเนี่ยตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาอยู่บ้านใจเกินร้อยเนี่ย
อืม ค่ะ
ด้วยความน่ารักของต้าเพชรต้าพลอยทั้งความน่ารักความฉลาดนะ
อืม อืม
เออก็เลยทำให้ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ที่เป็น เอฟ ซี ของคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ย
อืม
นะโดนตกเออหลงหลงรักเด็กทั้งสองคนด้วยความน่ารักความฉลาดไม่พอนะก็ชาวเน็ตเนี่ยก็โดนตกไปด้วยอืม รวมไปถึงเราสองคนพอโดนตกยังไงล่ะพอโดนตกดูเขาทุกวันวันใช่ไหมมันก็ขึ้นฟีดกลายเป็นไวรัลกลายเป็นคนมีกระแสเออ
อืม
กลายเป็นคนมีกระแสในโซเชียลนะคะทีนี้นะคะคุณแล้วก็เป็นแบบประมาณว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เรียกร้องให้คุณยายเนี่ยถ่ายคลิปหลานๆลงบ่อยๆ
อืม
เพราะเอออยากเห็นเอออยากเห็นหลานๆบางทีก็มีการไลฟ์บ้างเนาะเป็นคลิปบ้างก็เป็นไลฟ์สไตล์นั่นแหละค่ะการเลี้ยงหลานของยายแตนแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเป็นคลิปประจำวันที่เด็กๆเขาเล่นกันเขาทำกิจวัตรประจำวันกันใช่ไหมสาวคำพลอย่
ใช
อืมแต่ทีนี้สาวคำพลอยมันจะมีแบบบางคนที่เอาคลิปเด็กๆเนี่ยไปลงช่องตัวเองเพื่อเปิดรายได้ใช่ปะ
อืม อืม ใช่ แล้วทีนี้น่ะแต่ละคนที่เอามาลงพี่น้องคะไปสังเกตมาจะชอบเอาช็อตที่มันเป็น
ค่ะ
drama เอาช็อตที่มันแบบว่าเด็กน้อยเขาหยุมกันเขาตีกันเขาจั่งซั้นจั่งซี้เอามาลงแหมให้มันเกิดประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวทำไมน้องถึงมาชอบแย่งทำไมน้องคนนี้ถึงมาตีคนนี้เนี่ยมันก็เป็นเป็นจุดประกายให้กับบางคนที่เขาไม่ชอบเนาะก็ออกมาวิจารณ์ออกมาด่าออกมาว่า
อันนี้พวกอคติ
เออพวกอคติน่ะออกมาโอ้เยอะกับ
อืม นานาจิตตัง
แมนกับคลิปเพียงแค่ไม่กี่วิด้วยซ้ำอืม
ค่ะใช่คือเอาจริงๆเนาะเด็กวัยเนี้ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเขาก็เล่นสนุกแล้วเขาก็แยกแยะไม่ออกแล้วมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นทุกบ้าน
ค่ะ แมนปกติมากไม่มีอะไรที่ไม่ปกติเลยจริงๆ
อืม จริงเด็กแย่งของเล่นกันเด็กแบบว่าแบบมีอันนี้กันบ้างอ่ะมันเป็นเรื่องปกติบางทีเขาก็รักกันหอมกันแล้วแต่
ค่ะ เออ อืม
feel ของเขา
ค่ะ
บางทีก็จะมีบ้างแหละอารมณ์เด็กเขาแบบคือเด็กเขายังยังยังไม่ได้แบบเหมือนผู้ใหญ่อ่ะอย่างเนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องแยกแยะให้ออก
อืม
ใช่ไหมสาวคำพลอย
ค่ะ
อืมทีนี้นั่นแหละพอเอาคลิปไปลงต่างๆนานาแล้วมันทำให้เกิดดราม่าแล้วคนก็แบบบางคนเนาะแบบผู้ใหญ่ที่เสพข่าวแบบไม่มีสติเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์เอ๊ะอย่างที่สาวคำพลอยว่าเลยทำไมน้องคนนั้นมีนิสัยแบบนี้น้องคนนี้ทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออทำให้แม่แตนเองเนี่ย ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะถึงคนที่ชอบเอาคลิปน้องเนี่ยไปลงในช่องตัวเอง
อืม ใช่
ว่ายังไงบ้างคะสาวคำพลอย
ค่ะ ทางแม่แต๋นใจเกินแสนนะคะ ออกมาโพสต์เมื่อกี้เลยนะคะ บอกว่าการที่จะเอาคลิปหลานข่อยน่ะ
จ้ะ
ก็เช็กดูก่อนเด้อ ลงดุ เช็กดูก่อนลงด้วยนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่ ไม่ใช่อะไรจะลงรัว
อืม
ๆ หวังหาแต่รายได้ หวังแต่ผลประโยชน์ไม่น่ารักเลยนะคะป้า
อืมอืม
อา
อืม
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ที่สำคัญเลย ไม่ใช่เพียงเป็นแค่โพสต์แรกนะ ทั้งการไลฟ์สด
จ้ะ
ทั้งการโพสต์ ทั้งการอะไรตามแต่ ยายแต๋นเพิ่นเว้าหลาย ทั้งซ้อแอน ทั้งบอสบอยเนาะ ออกมาเว้าหลายครั้งอยู่ค่ะ
เออเออ
ในการที่ออกมาเอาคลิปลูกหลานเพิ่นลง
จ้ะ
ให้เช็กดี ๆ หน่อย อืม
อืมคือคือเอามาลงเนี่ยเขาก็ใจดีแล้วนะคือคุณก็สามารถ่เอาคลิปเนี่ยมาสร้างรายได้ได้ใช่ไหมสาวคำพลอย
แม่นค่ะ อืมให้ แม น ค่ะ
อืมมาสร้างรายได้ได้มานู่นนี่นั่นให้กับตัวเองเป็นประโยชน์เป็นผลประโยชน์ให้ตัวเองน่ะเขาก็ใจดีแล้วนะเนี่ยแต่คุณน่ะก็คือแบบว่าอย่าเห็นแต่ประโยชน์จนเกินไป
อืม ค่ะ
บางทีอ่ะคุณก็ต้อง save เด็กๆด้วยดูด้วยว่าคลิปมันเหมาะสมหรือไม่ก่อนที่จะไปเผยแพร่สู่โซเชียล
อืม
อืม
เผลอ ๆ ลางมื้อเนาะ สมมุติเนาะ ลางมื้อคันแบบเจ้ามักเอาคลิปช่วงแบบเด็กน้อยเขาหยุมกันมาลง ลางเทื่อยายแต๋นแฮ่งสิบ่ถ่ายคลิปให้เราได้เห็นกันซุมื้อ ย้านย้านอยู่เนี่ยแบบ
อืม
เออ drama มันหลายหลายบ่ถ่ายลงหรอก ประมาณเนี้ย ก็เป็นไงล่ะพวกแฟนคลับ
อืมอืมอืม
เอฟ ซี ที่มักเขาสิบ่เสียใจติ เขาสิบ่กินข้าวแบบกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับบ่ กับการที่บ่ได้เบิ่ง ลางคนก็มีสาวไอ
อืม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 
เออ แบบวันนี้ไม่ดูน้องเพชรน้องพลอยเนี่ย โอ๊ย กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ ประมาณนี้
เออ
แม่น
เออ เนี่ยดูดิคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยแบบคือเอ็นดูต้าเพชรต้าพลอยเยอะมาก
ค่ะ
อืมต้าเพชรต้าพลอยแบบน่ารักรักน้องแฝดนะคะแล้วก็ชื่นชมทางด้านคุณยายนะคะคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเด็กทั้งสองคนเอาจริงคือเลี้ยงได้แบบได้ดีมากเลยแหละคือหนึ่งเนาะเราเห็นว่าน้องเนี่ยฉลาด
อืม ค่ะ
อืมคำพูดคำจาก็ฉลาดน้องพูดเพราะด้วยนะ
อืม
ใช่แต่ว่าเรื่องตีกันหยุมกันอันนี้คือมันเรื่องปกติของเด็กๆอยู่แล้ว
ใช่ ถึงสิเลิศหรูเพอร์เฟกต์มาแต่ไส
อืม
เด็กน้อยคือจั่งบ้านเราบ่รู้ประสีประสา เขาเล่น เขาหยอก เขาตีกัน หยุมกัน อันนี้คือเป็นเรื่องธรรมดาที่แบบธรรมดาแบบ ทุกคนที่มีลูกก็ต้องรู้จักในโมเมนต์นี้เนาะ ในเรื่องราวนี้
ใช่
ค่ะ
มันเป็นกันทุกบ้าน
อืม
ที่มีลูกมากกว่าหนึ่งคน
ใช่
อืมยิ่งวัยไล่เลี่ยกันแล้วเนี่ยคือเขาวัยเดียวกันด้วย
ค่ะ
อืมขนาดแบบเพื่อนเราหรือคนรอบตัวเราใช่ไหมสาวคำพลอยที่มีลูกอย่างเงี้ยแบบวัยใกล้เคียงกันพี่น้องกันอย่าว่าแต่คนอื่นอีตัวเราเนี่ยเคยมีพี่อ่ะถามหน่อยเถอะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยหยุ่มกับพี่ไหม
อืม แม่น
อืมคนที่อคติเนี่ยก็คือคิดแล้วก็นึกเนาะให้ถึงความเป็นจริงคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะ
ค่ะ อืม
ฝากถึงคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะคะนึกถึงความเป็นจริงนะว่าเด็กตัวแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ส่วนคนที่เอาคลิปไปลงเนี่ยนอกจากจะเป็นเอ่อคลิปที่เด็กแบบว่าตีกันหยุมกันเล่นกันแล้วเนี่ยแบบ save ตอนที่เด็กใส่เสื้อผ้าอะไรหรือยังไงอย่างเงี้ย save เขาด้วยนะ
อืม ใช่
อืม
มันคือจั่งว่าแหละ สา โลกสา โลกออนไลน์เนาะ สิ
จ้ะ
ลงไปไสเนี่ย มันเป็นสาธารณะ เป็นคนที่แบบน้องยิ่ง สอง คนเนี่ย ยิ่งเป็นที่แบบว่าชื่นชอบของ อ่า อย่างเราเนาะ หมอลำ ศิลปินลูกหมอลำจั่งซี้ ชื่นชอบรักมาก แล้วยิ่งถ้าเกิดลงอย่างเงี้ยไปเนี่ย บางคนที่เป็นแฟนคลับที่ อ่า แฟนคลับที่แบบไม่ใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ พอเห็นเลื่อนผ่านซื่อซื่อน่ะ ได้มาเจอคลิปนี้ว่า อ้าว ทำไมมีคนว่าน้องเพชรน้องพลอยเยอะจัง ทำไมถึงไปหยุมกันเนี่ย บางคนแบบไม่ใช่ เอฟ ซี ได้มาเห็นคลิปเขาก็แบบว่า เออ ทำไมเป็นอย่างงี้ ประมาณเนี้ยเนาะ
อืม
อืมก็หลากหลาย
อันนี้น่าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นอะไรนะเกลียนเกลียนเกลียนโซเชียลเฉยๆหรอกคือไม่มีอะไรว่างเอออยากจะคอมเมนต์คนอื่นแค่นั้นเองพวกนี้น่ะแต่ใดๆคนที่นะฝากถึงเลยคนที่ที่เอาคลิปน้องเนี่ยไปหากินเนี่ยพ่อกับแม่เขาใจดี
อืม อืม อืม
คุณยายใจดีแล้วก็ช่วยใจดีกับเด็กๆด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ย่
ใช
เอ่อคุณอาจจะแบบไม่สามารถถ่ายคลิปหรือว่าเอาคลิปน้องเนี่ยไปลงในโซเชียลของตัวเองได้อีกเลยถ้าหากคุณพ่อคุณแม่เขาเห็น
อืม
ว่ามันไม่โอเคแล้วนะฝากเตือน
ค่ะ
จ้ะอ่ะใดๆวันนี้สาวคำพลอยเราก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะให้ยายแตนถ่ายคลิปตาเพชรตาพลอยต่อไปเพราะนอกจาก
อืม
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่เราเองก็รอติดตาม <laughs> เด็กทั้งคู่เหมือนกันเนาะสาวคำพลอย่
ใช ค่ะ ก็ดูก็มีความสุขทุกวันนั่นแหละ
อืม
กับการที่ เออ ทั้งยายได้ถ่ายลงก็พอได้หัวม่วนไปนำเพิ่นพี่น้อง
แมนจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนเนาะมาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แม่นค่ะ สวัสดีค่ะ